มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อวันพุธช่วงบ่าย นายสงครามชัยหนุ่มใหญ่ แบกขวานขนาดใหญ่ เข้าไปในโรงเรียนที่ปราจีนบุรีท่านผู้ชม โรงเรียนบ้านโปร่งใหญ่ที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี ตอนนั้นครูกับนักเรียนกำลังซ้อมตีกลองพาเหรดอยู่ที่ถนนในโรงเรียนนี่แหละติดกับประตูทางเข้าอยู่ในโรงเรียนนะ ภาพนี้จะเห็น เดินลากขวานเข้ามาตะโกนเอะอะโวยวายสร้างความหวาดกลัวให้กับครูกับนักเรียนเป็นอย่างมากเพราะในมือเนี่ย ถือขวานแกว่งไปแกว่งมาขนาดใหญ่ ครูกับนักเรียนทางพากันแตกตื่นแบกกลองชิงฉาบวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าไปในอาคารเรียน นี่ฮะ อ้าว
เนี่ยค่ะ
วิ่งสิครับ เอาจู่ๆแบกขวานขนาดนั้นเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมดูเถอะ ให้ท่านผู้ชมดูภาพไป ที่เดิมทางนั้นอาจจะยังไม่รู้ ทางนี้ก็บอกแบกขวานเข้ามาเนี่ย นี่ฮะ จะเห็นเลย เรานึกดูว่าถ้าเราอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
หรือเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กๆเราจะกลัวขนาดไหน และยังมีอีกภาพหนึ่งเอาเห็นกันชัดๆยืนเอะอะโวยวายเนี่ยท่านผู้ชม มีขวานอยู่ด้วยเนี่ย อีกคลิปหนึ่งนะ กี่ครั้งแล้ว ที่มีใครก็ไม่รู้ ถืออาวุธเข้าไปในโรงเรียน
ค่ะ
บ่อยครั้งใช่ไหม นอกเหนือจากนั้น ไอ้ที่เอามีดพระ เข้าไปฟันนักเรียนก็เคยเกิดขึ้นสุพรรณบุรีผมยังจำได้อยู่เลย นี่ เหตุการณ์นี้ผ่านไป เมื่อวานนี้นักข่าวไปที่โรงเรียนแห่งนี้ พบกับผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูรัตดาวัน ท่านบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าหลังจากนี้ สั่งการให้เปิดปิดประตูโรงเรียน หลังจาก 8:30 นแล้วก็ 4:30 นทันที
ปิดประตูรั้วโรงเรียนเลยค่ะ
ขณะที่นักข่าวถามเด็กคนหนึ่งในเหตุการณ์ น้องบอก เห็นเขาถือขวานกับแล้วก็มีดเดินวิ่งเข้ามาพร้อมกับพูดว่าลูกกูอยู่ไหนใครทำลูกกู
กลัวค่ะคือขวานแล้วก็มีดก็เขาเดินแล้วทีนี้เขาก็วิ่งเขาบอกว่า
คล้ายๆช้างกุย
ลูกกูอยู่ไหนใครทำลูกกู
เปิดพอให้รู้พอ เป็นเด็กอยู่ <coughs> ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านโปร่งใหญ่ผู้ใหญ่แต้มบอกว่ายังไงน้อง
บอกว่าชายคนนี้มีอาการเหมือนคนที่ผิดปกติทางสมองอะค่ะแบกขวานเล่มใหญ่เข้าไปในโรงเรียนทำให้เกิดความวุ่นวายเพราะอารมณ์เนี่ยดูแล้วเกรี้ยวกราดแล้วอาวุธคือขวานเล่มใหญ่
ขณะนั้นผู้ใหญ่แต้มกับชาวบ้านส่วนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ย
เข้าไปเกลี้ยกล่อมนะคะจนชายคนนี้เดินออกจากโรงเรียนไป แล้วก็ทราบในเวลาต่อมาว่าตำรวจเนี่ยได้ไปจับที่บ้านชายคลั่งคนนี้แล้วเพื่อเอาตัวไปรักษา
นี่ฮะท่านผู้ชม
แล้วก็บอกจริงๆแล้วอ่ะผู้ใหญ่บอกนี่มันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะคะชายคนนี้เคยเข้ามาในโรงเรียนแต่ว่ามันไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้ครั้งนี้ที่เข้ามาเนี่ยดูเกรี้ยวกราดกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา
นั่น
เหมือนมีอาการทางสมองได้แบกขวานเล่มใหญ่นะครับเข้าไปในสถานศึกษาเกิดความวุ่นวายพอสมควรนะครับคนที่ก่อเหตุนั้นค่อนข้างที่จะอารมณ์เกรี้ยวกราดนะครับด้วยมีอาวุธด้วยคือขวานเล่มใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็คือตัวผมและก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมให้ออกจากสถานศึกษาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้ก็ไปจับกลุ่มที่บ้านนะก็เอาไปบำบัดรักษาเมื่อก่อนนี้ชายคนนี้ก็เคยเข้ามานะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงเหมือนเมื่อวานนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม ชาวบ้านก็เล่าว่า วันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวันพุธช่วยก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมสุดท้าย กลับบ้านไปเถอะก็ออกจากโรงเรียนไปโดยดี นี่เคราะห์ดีจริงๆขณะที่นักข่าวของเราก็เลยไปบ้านของนายสงครามชัย ซึ่งไปเจอกับแม่ของนายสงครามชัยแม่อายุ85 ปีละ
5 ค่ะ85
นี่ฮะท่านผู้ชม
แม่บอกไม่รู้เลยลูกชายแบกขวานไปไหน
ปกติอยู่บ้านกัน3 คน
นายสงครามชัยแล้วก็หลานนะคะซึ่งก็เป็นลูกของนายสงครามชัยนั่นแหละ
แล้วลูกชายก็คือสงครามชัยปกติเป็นคนอารมณ์ร้ายชอบพูดคนเดียว
คุณแม่ยังบอกว่าร้ายจนน่ากลัว
แต่ทำร้ายคนในบ้านเนี่ยไม่มี
แต่เป็นคนเสียงดังพูดอะไรก็ไม่กลัวค่ะ
เอายายแล้วตอนนี้ตกลงสงครามชัยไปไหนแล้วเนี่ย
บอกว่าถูกตำรวจเอาตัวไปยังไม่มีใครไปเยี่ยม
ท่านผู้ชม ผมจะบอกท่านผู้ชมว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข กับกระทรวงยุติธรรม ผู้มีอาการทางจิตเวชส่วนหนึ่งซึ่งไม่แปลว่าทั้งหมดจะเป็นนะ เราเข้าใจ แต่จำนวนหนึ่ง มีปัญหานะ ขออนุญาตไปค้นข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมมาสักหน่อย
ค่ะ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านเคยบอก ผู้ป่วยจิตเวชทั่วประเทศมีอยู่เท่าไหร่
ประมาณ 600,000 คนค่ะ
ถึงขนาดเข้าข่ายต้องดูแลแล้วเนี่ย
20,000 กว่าคน
ในจำนวนนี้มาจากการใช้ยาเสพติดเนี่ย
ประมาณ 7,000 คนค่ะเป็นผู้ป่วยจากการใช้ยาเสพติดนะคะ
ท่านผู้ชม